สวัสดีครับวันนี้พบกันรีวิวมีดพับกระดิกหนึ่งตัวที่ผมชื่นชอบนะครับ ถ้าเสียงผมแปลกไปหรือผมไอระหว่างอัดคลิปก็ขออภัยด้วยนะครับพอดีว่า ไม่ค่อยสบายนะครับเจ็บคอนะครับแต่ว่าตรวจแล้วไม่ได้เป็นโควิดนะครับ <laughs> ตรวจแล้วไม่ได้เป็นโควิดนะครับโอเคตัวนี้ เป็นSpyderco Endula 4 นะครับ Endula 4 ก็เป็นมีดพับ อยู่ใน ตัว Tenacious ตระกูล Tenacious หรือว่ารุ่นที่ใกล้เคียงกันที่ราคาใกล้เคียงกันจะอยู่ระดับเริ่มต้นนะครับ ก็คือประมาณ1,000 กว่าบาทถึง 2,000 นะครับหรือ 2,000 นิดๆแล้วแต่วัสดุของเขานะครับหรือด้ามจับส่วน ตระกูล Endula 4 Delica 4 อะไรประมาณนี้นะครับ2รุ่นพวกนี้หรือแม้แต่ Endela นะฮะก็คือ อยู่ระหว่างกลางระหว่าง2รุ่นนั้น จะเป็นมีดที่เรียกได้ว่าอยู่ใน range ราคากลางๆนะครับ ไม่ได้อยู่ระดับตัวท็อปอย่างพวกพารา ตระกูลพารา3พารา2หรือว่า พวกโยจิมโบพวกอะไรที่ราคา 5-6 พันพวกนั้นนะครับหรือว่าเนทีฟอะไรเงี้ยนะอันนี้อยู่กลางๆนะครับราคาปัจจุบันเนี่ยจะอยู่ประมาณ 3,000 ถึง 3,400 นะครับ แล้วแต่ ด้ามจับหรือว่าแล้วแต่ว่ามันเป็นสีหายากหรือเปล่าอะไรครับตัวนี้ก็เป็นรุ่นที่ผม ชื่นชอบนะครับเพราะว่า ผมชอบเหล็ก VG10 นะฮะ เคยผ่านมือผมมาแล้วหลายเล่มนะครับแต่ว่าก็ไม่ได้เก็บไว้ใช้งานเองสักเล่มนะครับ ซึ่งมีโอกาสก็เลย หาซื้อมาไว้ใช้งานเองสักหนึ่งเล่มนะครับเพราะผมชอบเหล็ก VG10 ของมันมากนะครับ เพราะอะไรรู้ไหมฮะ เพราะมันดูแลรักษาง่ายครับไม่ต้อง กลัวว่าสนิมจะขึ้นนะครับ เหมาะสำหรับ เอาไว้ใช้กับอาหารนะครับปอกผลไม้ หั่นเนื้อต่างๆเนื้อย่าง อย่างเงี้ยฮะ อะไรประมาณนี้นะครับ สนิมจะขึ้นยากมากๆนะครับสนิมจะขึ้นยากมากๆครับเป็นเหล็ก VG10 ซึ่งเป็นเหล็กที่ผลิตจากประเทศญี่ปุ่นนะครับเมืองที่เขา ผลิตเนี่ยจะเป็น เซกิซิตี้นะครับประเทศญี่ปุ่นนะครับ ตัวนี้ ความยาวใบมีดเนี่ย จะประมาณ 3.7 นิ้วเลยนะครับเกือบๆ 4 นิ้วเลยนะฮะ นี่ฮะประมาณนี้ครับออกทรงยาวๆนะครับจับก็จับถนัดมือดีนะครับ ประมาณนี้ พกยากไหมถามว่าพกยากไหมพกไม่ยากนะครับ นี่ครับ ผมลองใส่กระเป๋ากางเกงผมแล้วไม่มีปัญหานะครับเพราะผมชอบใส่กางเกงพวก คาโก้หรืออะไรพวกนี้ฮะเกงยีนก็พกได้นะครับ พกได้ เหน็บแต่ว่าด้ามมันจะโผล่ออกมานิดนึงเนาะตอนเหน็บกางเกงโผล่ออกมาหน่อยนึงนะครับ แล้วก็ อีกส่วนหนึ่งเลยที่ผมชอบเนี่ยคือมันจับถือ ได้ดีมากๆนะครับเห็นไหมฮะเข้าสเปคผมคือมีจิปปิ้งด้านบนนะครับไว้รองนิ้วแล้วก็ ตัวฐานมีดเนี่ย เห็นไหมมันไม่มีคม นะครับเวลาพับเก็บก็จะปลอดภัยนะครับ อะไรประมาณนี้ Endula 4 ระบบเปิดเนี่ยจะเป็น thumb hole นะครับ ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของ Spyderco นะครับ เปิดมือเดียวได้ นะฮะ ดีดได้ไหม ก็ตัวนี้มันเป็นมีดที่สภาพยังใหม่อยู่นะครับ ดีดก็อาจจะยากนิดนึง ประมาณนี้นะฮะ ก็คือจะดีด ยากนิดนึงต้องสะบัดช่วยนะครับ เพราะว่าระบบ back lock ของเขาเนี่ย แข็งแรงด้วยนะครับ ทำให้ดีดค่อนข้างจะยากนิดนึงนะครับ ถ้าเป็นมีดใหม่ แต่ถ้าเป็นมีดใช้งานสักพักนึงแล้ว ก็พอจะดีดได้นะครับ ระบบเปิดเป็นระบบ thumb hole นะครับ ระบบล็อกเป็น back lock นะครับ ซึ่งแข็งแรงมากๆนะครับ back lock เนี่ยน้องๆใบมีดใบตายเลยนะครับ กดแทบไม่ลงนะฮะ แข็งแรงมากๆนะครับ ตัวด้ามจับของเขาวัสดุจะเป็น FRN นะครับ เรียกภาษาบ้านๆก็คือพลาสติกนั่นแหละครับ เป็นพลาสติกเสริมพวก ใยแก้วไนลอนต่างๆนะครับ ประมาณนี้ ตัวด้านในมี subframe ที่เป็นสเตนเลสด้วยนะครับ เนี่ย ทำให้แข็งแรงนะครับ เวลากดอย่างนี้ก็จะไม่ยุบมากเท่าไหร่นะครับ มันจะมี Spyderco บางรุ่นที่เป็นรุ่น lightweight นะฮะ ตัวนั้นเขา เรียกว่าเน้นน้ำหนักเบา นะฮะ เน้นน้ำหนักเบา ทีนี้พอเน้นน้ำหนักเบาเนี่ย ตัว subframe ด้านในเนี่ย มันจะ ไม่มีสแตนเลสทั้งแผ่นอย่างนี้นะครับ มันอาจจะโผล่มาแค่นิดเดียว นะทำมาแค่นิดนึงประมาณนี้ไว้สำหรับระบบล็อก นะครับ ซึ่งเวลาบีบจับเนี่ย ก็ จะยวบๆนิดนึงนะครับ อาจจะไม่แข็งแรงมากเท่าไหร่ แต่ใช้งานทั่วๆไปงานเบาเนี่ยโอเคแล้วนะครับ เพราะว่ามีดพับเขาก็เอาไปใช้งานเบาเนาะ ไม่ใช่แบบ เอาไปผ่าฟืน เอาไปตัดรากไม้อะไรอย่างนี้ก็ มันก็ประหลาดนะฮะ ปอกมะพร้าวนี่ก็ ปอกมะพร้าวนี่ก็ปอกได้นะครับ ปอกมะพร้าวนี่ปอกได้ นะฮะ ผมเห็นยาวๆแบบนี้แล้วผมแบบอยากเอาไปผ่าแตงโมเลยนะครับ ถือว่าแบบ น่าจะผ่ามันมือดีนะครับ แล้วก็เหล็ก VG10 เนี่ย คุณสมบัติของเขาเนี่ยจะเป็น จะเรียกว่ากึ่งๆสแตนเลสก็ได้นะครับ เพราะว่ามันจะทนสนิมมากๆเลยนะครับ จับเล่นอย่างเงี้ย สนิมแทบไม่มาเลยนะครับ แทบไม่มาเลยครับ ถ้าไม่โดนคราบเหงื่อจังๆจริงๆ แล้วก็ไม่ได้เช็ดทำความสะอาดเลยนะ ขึ้นยากมากๆนะครับ คือมันอยู่ในระดับกลางอะเนาะ ในเรทราคา 3,000 เนี่ย หรือถ้าท่านซื้อมือสองมาเนี่ย ราคาไม่ถึง 2-3,000 เนี่ย ได้มาสัก 2,000 หรืออะไรประมาณเนี้ย ก็ถือว่าคุ้มนะครับ 2,000 2,500 เพราะมันเหมาะกับการใช้งานนะครับ แต่ถ้าใครที่ไม่ชอบตัวใบยาวแบบนี้ ก็ไปหาซื้อตัว Delica 4 ก็ได้นะครับ Delica 4 ใบมีดจะอยู่ที่ 2 นิ้วกว่าๆ 2.7 2.8 นิ้วนะครับ ก็เกือบ 3 นิ้ว ส่วนตัวนี้ก็ใบมีดยาว ใบมีดยาวเหมาะกับใช้งาน ด้านอาหารนะครับ หรือว่าจะ ใช้ด้านอื่นๆ แล้วแต่จะไปประยุกต์ก็ได้นะครับ ประมาณนี้ แล้วก็การรักษาความคมเนี่ย อยู่ในระดับกลางนะครับ อยู่ในระดับกลาง ไม่ได้ รักษาคมได้ดีมากเหมือนพวก D2 นะครับ แต่ก็ไม่ได้ถึงขั้นแบบเอาไปหั่นอะไรแข็งๆแล้วบิ่นเหมือน 8CR นะครับ ก็คือจะอยู่ในค่อนข้างระดับกลางค่อนไปสูง อะไรประมาณนี้นะครับ นะฮะ ความคม เดี๋ยวลองเทส นี่ฮะความคมก็ถือว่าโอเคเลยนะ นี่ฮะ แล้วข้อดีของมันอีกอย่างที่ผมชอบเนี่ยคือมันลับคมง่ายครับ ลับคมง่ายนะฮะ มีเล่มหนึ่งที่ผมได้มาแล้วใบมีดมันบิ่นนะครับ ผมก็ ลองลับคมดูนะครับ มันลับง่ายมากๆนะครับ ลับไม่ยาก นะก็คือเหมาะกับการใช้งานจริงๆนะฮะตัวนี้ เป็นมีดใช้งานที่เรียกได้ว่าคุ้มค่าคุ้มราคามากๆนะครับ และได้แบรนด์ Spyderco นะครับ มันมีของปลอมด้วยนะครับ ต้องดูดีๆนะครับ ถ้าซื้อมือสองมาก็ ของปลอมเนี่ย ถ้าท่านที่เคยจับของแท้เนี่ย จะดูออกทันทีว่าเป็นของปลอม แต่ถ้า ไม่เคยจับแล้วรูปมันไม่ชัดเนี่ย จุด สังเกตเนี่ย ถ้าให้ผมแนะนำเนี่ย คือ ถ้ามีกล่องเนี่ยก็จะพอยืนยันได้อยู่นะครับ เพราะว่าของแท้มันจะมีบาร์โค้ดนะครับ แต่ถ้าไม่มีกล่องเนี่ย อย่างตัวนี้ที่ผมได้มาเนี่ย ผมจะสังเกตตรงนี้ครับ ตรงนี้เห็นไหม ตรงปากแมงมุมเนี่ย ถ้าของแท้เนี่ยมันจะมีรูนิดนึงเห็นไหมฮะ มันจะมีรูตรงปากแมงมุมนี่ฮะ ซึ่งเป็นเหมือนกันหมดนะครับ Spyderco เดี๋ยวสักครู่นะครับ เดี๋ยวผมหยิบอีกเล่มให้ดู เป็น Tenacious เนาะ Tenacious นี่ฮะ มันจะมีรูนะครับ เนี่ย ประมาณนี้ แล้วก็ วิธีสังเกตอีกข้อหนึ่งคือ ตัวรูเนี่ย ตัว thumb hole ในการใช้ในการเปิดเนี่ยครับ มันจะเจาะรูมาเขาเรียกว่า balance ระหว่างใบมีดพอดีนะครับ เห็นไหมครับมันจะเหลือพื้นที่ประมาณนี้ รุ่นนี้ก็เหมือนกันนะครับ เนี่ย ประมาณนี้ ถ้าของปลอมเนี่ยมันจะเจาะจนชิดอันนี้เลยนะครับ มันจะดูแปลกๆ มันจะดูไม่ค่อยสมดุลไม่ค่อย balance เท่าไหร่นะครับ นี่ฮะประมาณ2จุดนี้ที่จุดสังเกตนะครับ แล้วก็ จุดสังเกตที่ด้ามด้วยนะครับ อีกจุดหนึ่ง ถ้าของแท้จะเขียนว่า Spyderco Endula 4 จะเขียนชื่อรุ่นไว้เลยนะครับ ตระกูล Endula นะ ประมาณนี้ครับ แต่ Tenacious ไม่มีเขียนนะครับ แต่ว่าด้าม FRN น่าจะมีนะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ อันนี้ผมจำไม่ได้นะครับ ขออภัย ประมาณนี้นะครับ ถ้าเป็นด้าม FRN เนี่ยจะมีเขียนชื่อรุ่นตรงนี้เลยนะครับ ซึ่งถ้าของปลอมเนี่ยอาจจะไม่มีนะครับ อาจจะเขียนแค่ Spyderco เฉยๆ ประมาณนี้วิธีสังเกตนะฮะ แล้วก็ ตรงจุดนี้ อีกจุดหนึ่งคลิปเหน็บครับ คลิปเหน็บ ของปลอมเนี่ยอาจจะเป็นสกรีนโลโก้เฉยๆก็ได้นะครับ ส่วนของแท้เนี่ย จะยิง จะปั๊มเลยนะครับ ปั๊มลงไปในเนื้อโลหะนะฮะ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่ง อีกจุดหนึ่ง ตรงนี้ นี่ฮะ ชื่อรุ่นนะครับ Spyderco ตรงนี้ เขาจะปั๊มลงไปเนี่ยนะครับ เป็นจับดูเนี่ยจะเป็น ร่องๆนะครับ ตัวหนังสือเนี่ยจะไม่ได้สกรีนนะครับ ตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับ วิธีสังเกต ประมาณนี้นะครับ แต่ทางที่ดีเนี่ย ถ้าจะซื้อมือหนึ่งเนี่ย ซื้อที่ร้านที่น่าเชื่อถือดีกว่าครับ อย่างเช่นร้าน Oversea ร้าน ดีดีไนท์ กิจออนไลน์ประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าซื้อมือสองก็พยายามดู เครดิตพ่อค้าดีๆนะครับ ว่าของปลอมหรือเปล่านะครับ ก็เอามาใช้ชมกันประมาณนี้นะครับ กับ มีดพับ นะฮะ ความยาวใบเกือบๆ4นิ้วนะครับ นี่ฮะ ก็ยังถือว่าพกง่ายอยู่นะครับ กับ Spyderco Endula 4 นะครับ เป็นมีด ที่ผมหามาไว้ใช้งานเองเลยนะครับรุ่นนี้ ประมาณนี้นะครับ สวยงามมากๆนะครับ ใบเรียบก็ เหมาะกับใช้งานทั่วๆไปดีนะครับ นี่ฮะรับคมง่าย แต่ถ้าเป็นใบกึ่งหยักที่มีหยักเพิ่มมาครึ่งนึงเนี่ย ก็ ดีอีกอย่างหนึ่งกันครับ ดีเป็นคนละแบบ อันนั้นก็จะเหมาะกับแบบตัดอะไรเหนียวๆ ตัดเชือกตัดอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ แต่เวลารับคมก็จะยากนิดนึงนะครับ ส่วนตัวนี้ก็รับคมง่ายนะครับ ประมาณนี้นะครับ กับ Spyderco Endula 4 นะครับ มีดพับที่ ผม หามาไว้พกไว้ใช้งานส่วนตัวนะครับ ได้มามือสองนะครับ สภาพก็ยังสวยๆเลยนะครับ คลิปเหน็บก็มีรอยนิดหน่อยนะครับ เป็นธรรมดาของรุ่นนี้นะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ มีอะไรสงสัยสอบถามมาได้ในคอมเมนต์นะครับ รีวิวช่วงนี้อาจจะ ห่างหายกันไปสักพักหนึ่งนะครับ พอดีผมไม่ค่อยสบายนะครับ แล้วก็เสียง อาจจะไม่ค่อยน่าฟังเท่าไหร่ก็ขออภัยไว้ด้วยนะครับ พอดีว่าไอแล้วก็เจ็บคอนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ